เรื่องโถก็น่าอามลุยเฮ็ดไหนแกหะ
ลุยไหนไปเหรอลุยมือไปลุยตัก
อ๋อ เรื่องโถได้ไปลุยแช่
ลุยแกนายพี่
เป็นนายกลางค่ำหะ
เออ
อ๋อ
คนจา ตอนล่าในเขากับมันเมียนก็เนี่ย แค่เขาเฮ็ดอยู่เขาคือ
อืม
มันคือเผยมาคือแค่ว่าหนึ่งโคเมียนกำหนึ่งกันเป็นเลวกำหนึ่งคือก่อน
อืม
คนไปที่วัดในทางเหลือง มันเฮ็ดอ่ะ
อ่าเฮ็ดว่าบางทีก็
อ่าไอ้สมองเขาปอกผงมาก็ว่ามัน กันถึง ที่เจ้าส่งมันติดภาษามากูบนเอาแจก
เป๋หะแน่เขามาสู้ลุยแน่
หัว
อืมกล้าอยู่เนาะ
เออมันอากาในปีนี้แท้แท้แท้หวานในว่าติดติ๊ก
อืม